สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า ผู้เก่าคนเก่า <laughs> มื้อนี้มาเก็บหมากยมฝรั่งพี่น้อง มาเลาะป่าเฮ็ดแต่ว่าบ่มีเฮ็ด โอ้ยโอ้ยล้มล้มล้ม <laughs> กล้องสิล้ม มาเก็บเฮ็ดแต่บ่มีเฮ็ดก็เลยมาเก็บหมากหมากยมฝรั่งนี่เต็มเลยโอ้เต็มเลยหมากยมฝรั่ง <laughs> สมขอบคุณหลาย ๆ ทุก ๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลคนไกลบ้านคนนี้เด้อจ้า มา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 เก็บหมากยมฝรั่งนำกันจ้านี่ มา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 จ้านี่แซ่บแซ่บเลยอืมเอาไปไปกินส้มอืมมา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 ไผอยาก มาเก็บนำกันจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ทุก ๆกำลังใจ เก็บก่อน เก็บก่อน <laughs> เต็มเลย แม่นเบิดเลยจ้ะ มามาเก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนเด้อจ้า นี่มาเก็บอยู่ มาเก็บหมากยมฝรั่ง อยู่เฮือนพี่สาวจ้า มามามาฝนกระตกเด้อนี่ เก็บหมากยมฝรั่งไปกิน อืมเปรี้ยวค่ะขนาดเลย ฝนกระตกด้วยนี่ มาเลาะป่าเฮ็ดเฮ็ดยังบ่ทันออกเลย ก็เลยแวะมาเก็บหมาก สติ๊กเกบาร์หรือหมากยมฝรั่งจ้า เอาไปไว้กินส้ม มาจ้ามาจ้าอุ้ย เสียดายบ่ได้ถือแจ่วมา เก็บแล้วก็จ้ำแจ่วนำเลย <laughs> เอ้ย มามามาจ้า สิเก็บไปดอง เก็บไปไว้กินส้มจ้าผู้เบิ่งแม่ผู้แม่นเลย มาจ้ามาจ้า มาเก็บนำกัน เอาไปกินส้ม อยู่เมืองไทยก็ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อพี่น้องบ้านเฮาเอ้ย โควิดกำลังระบาดหลาย ขอให้ปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อจ้าอุ้ยเบิ่งแหน่ผู้เก็บไปดอง เก็บไปดอง มาเลาะป่าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดก็มาเก็บหมากอันนี้แล้วเนาะ <laughs> นี่เห็นบ่พี่น้องเต็มเลย นี่จ้า เดี๋ยวมันสิสุกก่อน เดี๋ยวมันสิสุกก่อน บ่มักกินสุก มักกินดิบ เอาไปดอง แซ่บแซ่บ โอ้ย หล่นซ้ำ ก็เลยมาเก็บเอาหน่วยดิบมัน สิเอาไปดอง เวลามันสุกมันก็หวานอยู่ดอกหวะ แต่บ่มัก มักกินส้ม มักกินหน่วยดิบมัน มันอยาก ล่าเบิดแล้วนี่ บ่ค่อยดก ปีที่แล้วดกดกแหม ปีนี้บ่ค่อยดกปานใด หน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดเลย อืม สมสะใจขนาดเลย อืม อืม งานนี่งานนี่ ผู้ใดอยากส้มมาเก็บกินเด้อจ้า มามามากินน้ำกันจ้า ผู้ใดอยากส้ม ปีนี้หน่วยบ่ใหญ่ เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ผู้ มันดกอยู่ต้นนี่ เบิ่งแหน่เป็นพวงอยู่ แต่ว่ามันหักหน่วยน้อยไหม เห็นบ่ เต็มเลย มันดกหลายจนง่ามันโง่ยลงพื้น <laughs> ดกหลายดกหลาย <laughs> โง่ยลงพื้นเลย เอ๊ะ น้ำมันปัก ง่าเนี่ย นี่ละจ้า เดี๋ยวถ้าหมากอัน คือหมากเมาบ้านเฮานี่นะ มันยังบ่ทันสุก เก็บพอแล้ว เก็บพอแล้วนี่ ได้ซ้ำนี่ จะเอาไปไว้กิน เอาไว้ไปดอง อืม อืม ส้มขนาดเลย ส้มแข้ว ไปแล้วไปแล้ว สมขอบคุณหลายๆทุกๆกำลังใจ ที่เข้ามากดติดตามกดกระดิ่ง ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์สาวสกลคนไกลบ้านคนนี้เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่าสิพาไปใส่ สิพาเข้าป่าเฮ็ดไปรอเฮ็ดกันยังบ่มีเฮ็ดยังบ่ทันออกเด้อจ้า ทางนี้ยังบ่ทันออกทางอื่นออกแล้วทางนี้ยังบ่ออกเลย ไปแล้วไปแล้วดูแลสุขภาพเด้อสุผู้สุคนจ้าทั้งทางใกล้และทางไกล ขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้ว สวัสดีจ้า <laughs>